Mega Clever ฉลาดสุดๆ ยินดีต้อนรับท่านผู้แข่งขันจากทางห้องส่งสองคนครับเชิญครับ ชื่ออะไรครับ
ครับศิวนัทนะครับ กดครับ
เชิญนั่งเลยครับ สำหรับ สิ่งที่เกี่ยวกับคำถามในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้นะครับ ทุกท่านในห้องส่งทราบไหมครับว่าสิ่งนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับ ไม่ทราบใช่ไหมครับ ถ้างั้นเชิญพบกับคุณโบนิ่งเลยครับ
สวัสดีครับผมคุณโบนิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เราจะสามารถใช้อุปกรณ์ใดช่วยให้กระดาษแผ่นนี้สามารถทะลุผ่านตัวเราไปได้ ข้อหนึ่งนะครับกรรไกรครับ ข้อสองครับกาวครับ ขอเชิญคุณอลิสมันตอบคำถามได้ครับ
คิดว่าไงครับคุณสุวรรณครับ
ผมคิดว่าคงจะเป็นกรรไกรนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ากรรไกรครับสามารถตัดกระดาษหรือไม่ทำให้เป็นวงกลมได้นะครับ
คุณกรกฎ
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกาวมากกว่านะครับเพราะ
เพราะอะไรครับ
ดูท่าแล้ว กาวเนี่ยจะมาทำประโยชน์ได้มากหลายนะครับ
โอเคครับ เข้าสู่การทดลองของ คุณโบนิ่ง
ก็วันนี้ผมต้องมีผู้ช่วยนะครับ ขอเสียงปรบมือผู้ช่วยของผมนะครับ คุณสาวิตรีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะพับกระดาษให้เป็นสองเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วใช้กรรไกรตัด ตรงด้านที่เป็น รอยต่อนะครับ
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ ใช่เลย นี่ใช่เลยเฮ้ย
เสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณสาวิตรีนะครับ สิ่งที่ได้ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมได้ตัดมาแล้ว
ตัดเร็วมากครับ
เป็นอย่างนี้นะครับ สามารถผ่านตัวเราไปได้นะครับ
โอ้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลย ต่อไปเป็นคำถามสำหรับทางบ้านนะครับ ผู้คนทางบ้านสามารถร่วมสนุกโดยการส่ง SMS ผ่านทางหมายเลข 48905 ครับ
คำถามข้อนี้นะครับเป็นปัญหาชาวนะครับ ใช้สามารถวัด IQ ได้นะครับ คำถามมีว่า มีถุง12ถุง แต่ละถุงมีเหรียญทั้งหมด12เหรียญนะครับ แต่ก็จะมี1ถุงเป็นเหรียญปลอมทั้งหมด คำถามคือ โดยที่เหรียญ จริงเนี่ยจะหนัก10กรัมแต่เหรียญปลอมจะหนัก9กรัมนะครับ คำถามนะครับเราจะสามารถ ชั่งน้ำหนัก กี่ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถทราบได้ว่าถุงไหนมีเหรียญปลอมนะครับ
อันนี้เหรียญจริงนะครับ
เหรียญจริงจะหนัก10กรัมนะครับ
จริง10 กรัมครับ
และเหรียญปลอมจะหนัก9กรัมนะครับ
ปลอมนะครับ
ครับ
9 กรัมครับจะมีถุงหนึ่งครับที่เป็นเหรียญปลอม จะมีเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญปลอมนะครับ
ถุงหนึ่ง
จะมีถุงหนึ่งเป็นเหรียญปลอม
ตัวเลือกนะครับข้อ1 2ครั้งข้อ2 1ครั้งครับขอเชิญคุณอลิสมันครับ
คุณสุวรรณครับ
ผมคิดว่าครั้งเดียวก็มากเกินพอแล้วนะครับ
2ครั้งครับ
ครับผม
เราพบการเฉลยเลยนะครับ อันนี้ใช้วิชาเลขหน่อย ถ้าทุกถุงเนี่ยเป็นเหรียญจริงเราจะหยิบ ตามหมายเลขถุงนะครับถุงที่1เราจะหยิบออกมา1เหรียญ ถุงที่2เราจะหยิบ2เหรียญจนถึงถุงที่12นะครับ ก็หยิบ12เหรียญนะครับ ถ้าเป็นเหรียญจริงทั้งหมดเนี่ยเราจะชั่งได้จากสมการนี้นะครับ ต้นบวกท้ายคูณท้ายหาร2นะครับ ถุงแรกเราเอามา1เหรียญนะครับก็เป็น1บวก12นะครับ คูณ12นะครับ ส่วน2นะครับ เราจะได้78นะครับ78เหรียญนะครับแต่ละเหรียญมี10เหรียญจะหนัก10กรัมนะครับเป็น780กรัมนะครับสมมุติเราชั่งออกมาได้775กรัมนะครับ ผลต่างของมันคือ5นะครับแสดงว่าถุงที่5เนี้ยมีเหรียญปลอมนะครับ แสดงว่าเราสามารถชั่งได้ภายในครั้งเดียวนะครับ เชิญคุณอลิสมันนะครับ
สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ
ได้ผู้ชนะ ผู้ชนะ
คุณสมนัทครับคุณชนะนะครับ ครับเวลาหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ ความรู้คู่ปัญญานะครับ สวัสดีครับ